สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ก็เช้านี้ก็ยังอยู่ที่บ้านสีกอหรือบ้านกกอกนี่บ้านยาย บ้านเบ๊ะบ้านทวดของสาวปานนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปให้อาหารเจ้านิกกี้นะคะ ก็ต้มเครื่องในนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่รู้ว่านิกกี้กินข้าวหรือยังนะคะ ช่วงนี้ก็แปดโมงแล้วนะคะไปไปกันค่ะ ไปหานิกกี้สุดหล่อแห่งสีกอนะคะ มีของไปฝาก โทรหาแม่ออฟก็ไม่รับสายนะคะ โทรหาพ่อนิ่มก็โทรศัพท์เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไปกันค่ะ มาแล้วนะคะ หานิกกี้นิกกี้กินได้ยังน้อนะคะ เต็มถาดมาเลย เดี๋ยวมากับเบนซ์ชวนเบนซ์มานะคะ นี่ ไปกันค่ะ อยู่ห้องแอร์หรือเปล่านิกกี้นี่ เดี๋ยวมาหานิกกี้ก่อน เดี๋ยว เรียกนิกกี้ก่อน ไม่ใช่นิกกี้ออกไปเที่ยวเหรอ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านก่อน เดี๋ยวไปเรียกนิกกี้มากินข้าวก่อน แอนไม่อยู่ไม่ใช่แอนพานิกกี้ไปเที่ยวแล้วบ่อ่ะนิกกี้ไปหลังคลองแล้ว ไปเดินเที่ยวกับแอนแล้ว แล้วค่อยไปเดินเที่ยวแล้วค่อยมากินข้าว เดี๋ยวใส่กับข้าวไว้ดีกว่า กับข้าวใส่ถาดไว้ก่อน เดี๋ยวตั้งไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเพื่อนไปเที่ยวมา เดี๋ยวค่อยว่ากัน
นิกกี้ไปไหนโย้ยเบนก็
<laughs>
ไปวันหนึ่งก็ลงอยู่คลิปหนึ่งนี่นะ
เออถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะ
วันละคลิปก็เอาละ
เออวันละคลิปนี่แหละสำคัญ เพิ่นก็ถามละผู้อยากถาม้
โอ ไม่ใช่ไปหาปูหาปลาแล้วบ่อยากไปหาปลาหลังคลอง น้ำน้ำมีหรือเปล่า
คลองแห้งแล้ว
อ่าไปหามดหาแมงแล้ว
นั่นนั่นนั่น
ถึกใจเพิ่นเด้อ
ใช่ละแอนพาลงไปหาปลาบ่
ใช่
ไปดู
<laughs> ไม่ได้หาปลาหามดหาแมงแล้วเพราะน้ำแห้ง ถ้ามีปลาเนาะไม่ออฟเนาะ
น้ำแห้งบ่โอ้ยพานิกกี้ไปงมปลาเลย
น้ำมันแห้งเหรอ
เอาไปลงนาเขาอันไปอาบน้ำไปสระบอกแม่เลย
<laughs> แอดมินที่ดีนะนี่บุกเบิก <laughs> บุกเบิกเข้าป่าเข้าดง
บุกเบิกเข้าป่าเข้าดง ไหนอยู่ไหนล่ะ
อากาศดีมากเลยนะ
ไหนน้องแอนอยู่ไหน
<laughs> นี่
อ๋อ นี่
นิกเอ้ย
โอเค
โว้ยสุดหล่อเพิ่นนะดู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 ชอบนะไม่ออฟ
ชอบแบบนี้นะ
อ่าไปไปกินข้าวกินข้าวยังแอน
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะนิกกี้ไปเดินเล่นนะคะ
เออพอดีเอากับข้าวมา
กับน้องแอน
เอ อ ไปกลับไปกินข้าวออกอาหารมาให้แล้ว
อ่า
อื
เออก็ดูหางหางจะหมุนแล้วเป็นเฮลิคอปเตอร์แล้ว
อืม ดีใจ ดีใจ
ดีใจใหญ่เลย เออ ได้เลาะกับพี่แอน
อ้าวเพิ่งรู้ว่าอ้าวต้นนี้มันอยู่หลังบ้านหลังนี้
ออกกำลังกายโหกินได้นะนี่
เออใบนี้
ใบอะไรนะผงชูรสบ่เฮ้ยเขาว่านะ
ใบผงชูรส
ผักบุ้งมันจะหวานหวาน
คณะ คณะเม็กซิโก
ถ้าหน้าปลาคงจะอยากจะมาลอยน้ำ
การสาวปานนั่งขมับ
เอาอาหารมาให้นิกกี้
ไปลูกไป
มาทางนี้
ไปแอนพาไป
แล้วทำเราก็มาฮอด
ให้ย่าชิ
ไปไปไป
ทีนี้
เอาก็แอดมินพาเที่ยว
โอ้ มาออกกำลังกาย
ไป
เยี่ยวมาทางเนี้ย
ไป
เหรอ
อ่ามันเห็นเขา
เห็นไหม
เห็นใคร
พูดหมูมันโหโห
ไหน ไปแล้วเหรอ
หมูมัน
มันไปแล้วมันเห็นเจ้าอะไรมันร้องใส่เจ้า
ใช้หมูมัน
มันร้องใส่เจ้าเมื่อกี้นะ
โอ้ยถอยสะก่อนถอย
มันบอกมาแล้ว
เอ
ฉันมีเพื่อนแล
อแห่คนหล่อนี่เนาะ
้ว
แห่หนุ่มหล่อนี่เนาะ
แห่คนรอแล้ว เอฟ ซี ผัดอยากเบิ่งล่ะ
นิกกี้เยี่ยวยังดูเลย
เออ
เอฟ ซี น่ะ
เหรอ ว้าว
ก็ไม่รู้จะให้ว่ายังไง
ดูได้หมด
คนหล่อ หนุ่มหล่อแห่งกกอก
กี่ช่องเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าช่อง
สี่ ห้าช่อง
ห้า
พอได้ถ่าย
ขำก่อน
ช่อง
ก็เอาแล้วละวันหนึ่งก็
เอาแค่คลิปคลิปมิกกี้นี่แหละ
เออ
เดี๋ยววันนี้ห่อขนมใช่ไหม
ห่อขนม
ไป
เขาห่อแล้วบอกย่า
แม่ปานเอามาให้กินแล้ว
ยังยังไปหาเหล็กกระต่ายมาอ่าขูดมะพร้าว
ข้าว
อ๋อขนมเทียนบ่
ต้มเครื่องในต้มเนื้อมันไม่มีอะไร
ขนมเทียน
เมื่อเช้านี้
ทำขนมเทียน อ้าวเอาเข้าบ้านไว้แท้ก็เอาเข้าไว้แท้แอน
เอาไปกินข้าว เหนื่อยแล้วแอนน่ะ
กินข้าวกินข้าว
แอนเดินเหนื่อยแล้วเดี๋ยวแอนก็
ว่า
เพราะว่าคนไปเดินนานเหรอดิ
โอ้
อ่า
เราเพิ่งมาเนาะ
เอาไป
อาบน้ำแล้วบอก
กินหรือเปล่า
กินข้าวก่อน
อ่ะกิน
โอ้ มีปลา
วันนี้กินอะไร
ปิดประตูด้วยนะคะทุกคน
ปิดประตูด้วยทุกคน
โอ้
กินอะไรวันนี้น่ะ
เครื่องใน
เครื่องใน
ไส้
คอยห้อง
โอ้
ไส้
ชอบแต่เครื่องในคนนี้นี่
หากินแต่เครื่องในบ่เฮ้ย
โอ้แมน
แซ่บหลาย
กินไส้
ไอ้น้องมากินกาแฟเหลือเมื่อคืน
ว่าจะไป ว่าจะไปเล่นเล่นสระเขาอยู่ไหนเนาะ
หืม
ไปอาบน้ำสระ
อ่านิกกี้ไปแล้ว
ไม่ได้เอานิกกี้ไปเล่นน้ำสระเนาะ
เอาไปเลย
เออ
ไปไหมไปไหมไปไหมคนรอ
ย่า เอาขึ้นมอไซค์ไป
มอเตอร์ไซค์ไปก็ไปตัวอามเลยเนาะ
พาอาบน้องสระนั่นแหละ
นิกแต่นิกกี้ชอบขี่นะมอเตอร์ไซค์นะ
โอ้แล้วก็เอาของเล่นโยนลงไปย่าเขาก็จะลงไปคาบแหละ
บ้านแม่ออฟมีอะไรไหมมีอะไรไหม
อ่าใช่ มีฟุตบอลมีอะไรเราให้เขานั่ง
มีนั่นแหละฟุตบอลก็มี
มีปลาไหม
สกีไปเนาะมันมันมีของเล่นอยู่มันมี
แม่ออฟมี ยังมีปลาอยู่ใช่ไหมสารแม่ออฟมา
มันมีแพอยู่
มีป่ามี
มีแพมันมีแพ
จับ
มันงมไม่
อยู่
ปลาจึ๊บ
ได้หรอกน้ำลึก
เออสารแม่ออฟสารนั้นกลัวพยางขาด
โอ้ไม่ได้ว่ะ
เออพยางจะขาด
เอาไปสระไม่ออฟ
เออมีปลา
เออ
มีอันนั้นเอ
ไปสระไม่ออฟก็ได้แต่ไปสระอันนั้นน่ะมันจะพยางเขาขาดแล้วจะสิซื้อแทนเขาบอก
อ ขาดนั่นแหละ มันทะลุ
มันทะลุเนาะ
ใช่
พานิกกี้ไปงมปลาสระไม่ออฟนี่
ไปไหมนิกกี้ นิกกี้
ไม่ไปหรอกน้ำไม่งาม
ไปหาปลาเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะ
ชอบจับปลา
เขาจะจับปลาแล้วก็เอามากองกองไว้
แต่น้ำมันไหลเวียน
โอ้โห หากินนี่เนาะ
เออ
แซ่บหลายเนาะ
ไม่ได้ไปตลาดไม่ออกเว้ย ข้าก็ว่า
ไม่เป็นไรหรอกเราก็มีอะไรก็ให้เขากินเพราะว่าเขามีหัว
เออ
ติบข้าวแอน
แอดมินก็มีอยู่
อาหารอยู่แล้ว
นั่นแหละอาหารก็มีอยู่แอดมินเตรียมไว้ให้เพียบ
ติบข้าวอยู่นอกอยู่รถนะ
เดี๋ยวก็ไปวิ่งเล่นก็นี่ก็มาอาบน้ำล่ะ
อืม
สายๆ
ติบข้าวอยู่แต่รถหันกระดามาอยู่
ป้าแซ่บ
ชอบวิ่งเล่น
กินจนหมดบ่
อ้าวว่าไงลูก
อ้าว
ฮะ
อิ่ม
แนวแนว
ขอบคุณครับ
แล้ว
แนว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 
มาขอบคุณครับด้วย
เอ
แนว
อ
กินแล้วก็ต้องขอบคุณครับนะ
เมื่อวานนี้อยากเล่นกับค่อยแบบนี้เราก็ว่าแอนมาเอาไหมแอนมาเอา
ย่า
ทำไมล่ะ
ไหมแอน
ย่านบอก
ไม่ได้เจอแม่ออฟหลายวันแล้วเนี่ย
อ่า
คิดถึงแล้ว เออ ขอบคุณครับ
คุณครับคุณครับ
ขอบคุณคร
คันคนคน
บ
เมื่อวานเนี่ยมาเล่นน้ำค่อยเดี๋ยวนี้แล้วค่อยเราโอ้ไม่เอา
เออมันชอบ
อืม
ลูก
มันชอบเพื่อนนะย่าจะต้องบายมันโลดจะไม่ต้องย่าน
อืม
เออ
มันชอบ ไม่ต้องกลัว ตีก็ได้นี่ตีหัวนี่ตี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 อย่างนี้ไม่ได้ตีแรงนะเอฟซี
ยิ่งลูกยิ่งชอบเนาะสาบาน
อืม
มันชอบ
อืม
อยากให้ลูก
แต่ขนร่วงเนาะช่วงนี้มันจะเปลี่ยนขนมันเปลี่ยน
เห็นไหมวันนั้นยัง กอดป้าแตน
มันเปลี่ยนผล
เพิ่นอายุเยอะด้วยอะไร
เปลี่ยนขน
แล้วคนร่วงแล้วก็เปลี่ยนคนใหม่
เป็นหนุ่มใหญ่แล้ว
โอ้ไปกินอีกแล้วโอ้ชอบเพิ่นจะกินไอ้นั่นก่อนแล้วก็ ไปเลี่ยมนะสาปานมันนี่
อ่าเล็ม
จะกินหมดนั่นแหละนั่นไปแล้ว
แต่
อ้าวอ้าวไปแล้ว
แต่ถ้าไอ้ปีมาเนี่ยห่วงนะ อันนี้ก็ห่วง
ไอ้เป๋มาหรือยัง
รอรอไอ้เป๋บ่นี่มารอไอ้เป๋บ่
เปิดประตูได้นะย่าคล้องไว้หน่อย เพราะว่าไม่ได้ใส่สายด้วย
เอาฟ้องค่ะเดี๋ยวมันจะออก ออกทำมันไม่ได้ใส่สายได้
แล้วก็
เป๋ไม่มา
ใช่
รอเปเหรอรอเปเหรอ อ๋อ
มานี่มานี่มานี่
รอเป
มานี่มานี่ มา
รอเป
มามามา
อืม ไปแล้ว
รอรอรออ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเต้นรำอีก
รอเป๋บอกมาเต้นรำที่รำมา
<laughs> เอาเต้นรำ
เต้นรำเต้นรำ
นะขอบคุณคร
เอ อขัอบคุณครับ
บอืม ไม่อยากเต้นเหรอ
จะออก
อืม อยากออก
มาเร็วเร็วเร็วมามาซ้อมหน่อยนิดนึง
ขอ เพื่อนขอจะออก
เต้นรำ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 
มานี่มาเต้นรำกันเหรอ
เพื่อนขอให้แม่ออฟพาออก
เต้นรำก่อนเต้นรำก่อนเอาก่อนเอาก่อนลำ
โอเคค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ